ก่อนอื่นขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดดวงเอ่อ ไปเรียกมันไม่ได้เดี๋ยว เอฟ ซี มันโกรธ อ่า อ่าเรียก น้องเธอก็แล้วกัน <laughs> นะคะวันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ <coughs> การเปิดไพ่ตรงนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ พี่ไม่ได้มาสับไพ่เพื่อที่เอาใจใครนะคะไพ่ว่าไงก็ว่าตามกันไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็คือดวงชะตาของเธอนะคะอ่าไม่ใช่ว่าดูแล้วอคติกับกับน้องเธอเอ่อ พูดมันไม่ได้ เอฟ ซี เขาไม่สบายใจ <laughs> นะคะอืม ก็จัดเลยก็แล้วกันนะคะ <coughs> พร้อมที่จะเปิดดวงแล้วบัดนี้นะคะ <coughs> ก็จะพยายามใช้คำพูดที่ ให้เกียรติ ให้เกียรติ เจ้าของดวง นิดนึง นะคะ ตามมารยาท บอกไว้ก่อนไม่ได้ดูดวงเพื่อที่จะเอาใจใคร นะคะดวงมันเป็นยังไงก็ว่าตามกัน เพราะอ่านตามไพ่ แล้ว ไม่ขอรับผิดชอบในการทำนายทั้งหมด เข้าใจตรงกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเออพออย่างง้นอย่างนั้นหมอดูต้องมารับผิดชอบ ก็บอกว่ามาเปิดดวงให้เขาไม่ได้บอกมารับผิดชอบดวงใคร เข้าใจตรงกันนะ เอฟ ซี นะ อย่างนี้บ่หูน่ะ อ่า เอฟ ซี ข้างใครน่ะฟังให้ดี พร้อมที่จะเปิดใบแรก นี่คือดวงชะตาของน้องเถิก อ่า จะไม่ใช้คำว่ามันเพราะให้เกียรติ เอฟ ซี นะคะ ดวงชะตาของน้องเถิกที่ผ่านมา มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งสงคราม มีเรื่อง ไม่จบไม่สิ้น ทะเลาะ คนนู้นคนนี้คนนั้น หรือ อาจจะทะเลาะกับใครบางคน นะอืมเพราะบ่งบอกถึงคนที่พูดไม่คิดนะคะ เอ่อเป็นคนที่พูดไม่คิด แล้วก็ไม่ใช่คนใจเย็นนะคะ อ่าคนคนนี้ไม่ใช่คนใจเย็นนะคะ ร้ายเหมือนกันนะ เนี่ย นี่คือไพ่อดีตของเขา ใบแรกคือไพ่อดีตของเขานะคะที่ผ่านมาเขามีเรื่องมีราวเพราะปากกับใครบ้างก็ไป นึกย้อนหลังเอา นะคะ ว่าผิดหรือถูกนะ อย่ามาถล่มแบบไม่มีเหตุผล นะ เอฟ ซี ข้างไกล อืมนี่ที่เปิดตรงนี้เพราะว่า เอฟ ซี ของ ของกูเนี่ย <laughs> ขอให้พูดให้ดูให้นะคะอืม จัดตามใจ เอฟ ซี เพราะว่าให้เกียรติ เอฟ ซี ฝั่งที่ตาสว่างแล้วนะคะ ใบที่สองนะคะ ถ้าเปรียบกับ แถเนี่ย แถดวงดีกว่ากว่าอ่ากว่าเถิกนะอืม น้องเถิก เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมากกว่าแถอีกตอนเนี้ยดวงชะตาของเถิกณตอนนี้หรือ นะคะ เถิกอาจจะไม่สบายกระทันหัน นะเถิกนะ อ่าฝาก เอฟ ซี ข้างไข่ด้วย บอกเถิกด้วยว่า ระวังจะไม่สบาย แล้วในฐานะที่ เป็นหมอดู ก็จะบอกวิธีแก้ให้นะคะให้เถิกไปแก้เคล็ดฝากถึงน้าแต่ด้วยอีกครั้งหนึ่ง วิธีแก้เคล็ดง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว ใครก็ตามที่เข้ามาดูไพ่ดูดวงเราในนี้ นะให้ไปที่โรงพยาบาล ได้ยินบ่หูน่ะ วิธีแก้เคล็ดถ้าเมื่อไพ่มันออกมาว่าคนคนนั้นป่วย ให้ขึ้นไปที่โรงพยาบาล แล้วไปพูดคนเดียว ไม่ได้ไปพูดต่อหน้าคนเขาไปพูดคนเดียวเลย พูดต่อหน้าคนเดี๋ยวเขาหาว่าบ้าอีกนะ บอกว่าบอกชื่อนามสกุลไปว่า ตัว เขานั้น ได้ป่วยแล้ว แล้วก็ได้เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลและ ตอนนี้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้เขาเดินออกมา อย่าหันหลังไปมองโรงพยาบาลไม่ว่ามีใครทักใครเรียกห้ามหันหลังไปมองเด็ดขาดเพราะนั่นถือว่าได้ไปสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองแล้วนะ การช่วยเหลือช่วยทุกคน เออไม่ว่าคนนั้นจะชอบหรือไม่ชอบนี่คือวิธีแก้เข้าใจยัง อืม ใบที่สามใบอนาคตนะคะ เหมือน จะไปหา ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ผู้หญิงคนนี้สองบุคลิก อ่า อารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เอาแน่เอานอนไม่ได้ นะ คุณเถิกเนี่ยเขาจะไปหาผู้หญิงคนนี้ อืม ที่ว่าบ้านเขาอยู่ใกล้น้ำเนี่ย นะ ผู้หญิงคนนี้บ้านอยู่ใกล้น้ำ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แต่ตอนนี้ เหมือนถูกพันธนาการอยู่ เถิก คุณเถิกกับคุณแถเนี่ย เขาจะไปหาคนคนนี้ นะคะ อืม อันนี้ อ่านตามไพ่นะจ๊ะ แต่หาว่าพูดหยาบอีกแหละ เขาเนี่ย <laughs> ดูดวงก็ต้องพูดดีๆ มีเหตุผล อันไหนไม่ดี ก็พร้อมที่จะรับฟังนะคะ นี่คือไพ่ ดู เปิดดวงชะตา ของเธอ การเปิดดวงให้ใครไม่จำเป็นต้องให้เขามาหยิบไพ่ เราจะใช้แค่ชื่อนามสกุลเขา นะจ๊ะ อืม แต่ถ้าเขาบอกว่าเปิดดวงให้หนูหน่อย คนคนนั้นต้องมาเลือกไพ่เอง โทรมาก็ได้ เพราะพี่เป็นหมอดูออนไลน์อยู่นะคะ เข้าใจตรงกันนะ อืม เธอจะมีปัญหา อะคุณเถิกนะ เขาจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับที่ดินนะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินที่เขาอยู่นั่นแหละ บริเวณนั่นแหละเนี่ยเขา จะเป็นสงคราม คือเป็นกันอยู่แล้วแหละ สงครามเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินนะคะ อืม ของเธอ ของคุณเธอ เผื่อ เอฟ ซี ก้างไก่เข้ามาดู <laughs> เดี๋ยวมันจะตายซะก่อนเนี่ยมันรับไม่ได้นะคะอืม แต่ แต่นะคะ เรื่องเงิน เหมือนไม่ได้ เหมือนไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีตัวเองนะ เหมือนแบบว่า เหมือน เหมือนไปที่อื่นนะ เหมือน เหมือนแบบว่า เหมือนฝากใครไว้ คือมันไม่มีเงินเข้าบัญชีตัวเองอะนานแล้ว เหมือนกัน เหมือน เหมือนแบบว่า เอ่อ ไป ไปเข้าบัญชีคนอื่นแล้วแบบ แบบ แบบมัน มัน มัน มันไม่มีนะ มันไม่มีนานแล้วนะ ในบัญชีของเขานะ นะคะ เลขเจ็ด ความหมายคือเนิ่นนานนะคะ อืม แต่ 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 แต่นะคะ เหมือนเงินน่ะ ไปอยู่กับผู้หญิง เอ่อ ไปอยู่กับผู้หญิงที่ผีเข้าผีออกเนี่ย อ่า เหมือนเงินไปอยู่กับผู้หญิง ผีเข้าผีออก เหมือนคนที่ผู้หญิงที่อารมณ์สองบุคลิกเนี่ย บ้านอยู่ริมน้ำเนี่ย บ้านอยู่ติดน้ำเนี่ย นะ ผู้หญิงที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ย ขาวบางสวยเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เงินของคุณเถิกไปอยู่กับคนนี้นะ หรือเขาได้เงินจากคนนี้ เออ เหมือนกับคุณเถิกเนี่ย ได้เงินจากผู้หญิงคนนี้ อ่า ที่บ้านอยู่ใกล้น้ำ ผีเข้าผีออกเนี่ยนะคะ อืม หน้าตาดีเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แต่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะทุกคนนะ เออ นี่คือเงินของเธอจะไปอยู่กับ กับผู้หญิงคนนี้ที่บ้านอยู่ใกล้น้ำ หรือจะได้ตังจากผู้หญิงคนนี้ หรือเป็นเส้นทางเงิน อยู่ที่ผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้กำกับ เป็นผู้หยิบยื่น เป็นผู้จัดสรรแบ่งตังให้เธอ อืม นะคะ อืม แล้วจะมีคนเดินทางมาหาเธอด้วยนะจ๊ะ อืม ไม่รู้ใครแหละ กำลังเดินทางไปหา นะ อืม ส่วนครอบครัว ครอบครัวของเถิกเนี่ย ของน้องเถิกเนี่ย ติดค้างสินบนนะคะ อืม ถ้าใครอยู่ใกล้เถิกก็ไปเตือนเตือนเถิกด้วยว่าเถิกทบทวนให้ดีว่าเถิกติดค้างอะไรสินบน แต่เกี่ยวกับครอบครัว เหมือนเถิกไปขออะไรให้ครอบครัวอะไรอย่างนี้แหละ เออแล้วเหมือนเบื้องบนช่วยแล้ว แต่เถิกอะไม่ได้ไปแก้นะจ๊ะ คือติดค้างสินบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าบอกเถิกด้วยให้ไปแก้ตรงนี้ ถ้า เอฟ ซี ข้างไข่ก็มาดูนะจ๊ะ นี่พยายามพูดให้ดี เดี๋ยวจะมีคนมาดิ้นตายในห้องอีกนะจ๊ะ แต่นะคะ แต่ลูกของเขาดีมากนะคะ ลูกของเขาดีดีมากๆเลย ลูกของเธอเนี่ย ดีมากๆ เด็กคนนี้ จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับ ครอบครัวในอนาคตนะคะ อืม แล้วก็ คนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเธอ คือผู้ทรงศีล นะคะ คือผู้ทรงศีล อืม คนที่คอยสนับสนุนนะ อ่า หรือสิ่งที่มองไม่เห็น ที่คอยช่วยเหลือเธออยู่ นะจ๊ะ แต่ว่าลูกเขาอ่ะดีนะคะ ลูกของเธอดีมาก อืม ลูกชายคนโตเขา จะดีมากๆนะคะ เขาจะได้พึ่งพาอาศัยลูกชายคนโตนะจ๊ะทุกคน อ่า นี่พูดดีแล้วนะ นี่นี่อ่านตามไพ่ด้วย ไม่ ไม่ได้ดูเอาใจใครนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ว่าทัวร์ลงอีก โอ้ย ลำบากแต่ดูดวงนี่ ส่วนโชคลาภ ให้เธออยู่เฉยๆนะ โชคลาภเธอไม่มี เนี่ย ถ้าใบนี้ ไปอยู่ตรงปัจจุบัน หมายถึง เธอจะป่วย และเธอก็จะมีคดีความ เกี่ยวกับคุกกับตาราง นะจ๊ะ แต่ถ้ามาอยู่ในช่องโชคลาภ ความหมายคือ ให้อยู่เฉยๆนะคะ ไม่ต้องเสี่ยง เพราะว่าโชคลาภบ่มีนะถึงนะ ซอฟลงมานิดนึง ส่วนบริวารนะ บริวารก็ บริวารของเถิกเนี่ย ก็ผีเข้าผีออก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ อืม บริวารของเธอ ถ้าสมมติเธอบอกว่าไปทำโน่นทำนี่ให้หน่อย บริวาร อยู่เฉยๆ เพราะบริวารคนนี้ เขาจะทำเขาทำเอง ไม่ต้องมาออกคำสั่งเขา พูดง่ายว่าเธอ control บริวารคนนี้ไม่ได้ เพราะบริวารไม่ฟังเธอ แต่ถ้าเขาอยากทำเขาทำเอง บริวารของเธอนะ ลักษณะผม อ่า สูง เป็นผู้หญิงนะคะ อืม แต่ก่อนเคยมีบริวาร ผู้ชาย ดี แต่เขาไปนานแล้ว อ่า บริวารของเธอเป็นผู้ชาย ดี แต่เขาไปจากเธอแล้ว แต่ถ้ายังไม่ไปตอนนี้ เขากำลังจะไป แต่ถ้าดูในไพ่เขาไปนานแล้วนะ คนคนนี้ดีกับเธอมากๆเลย แต่เขาไปแล้ว นะคะ โดยรวม ให้เธอระวัง ปาก สุขภาพ คดีความต่างๆนะคะ เธอจะเป็นคนพาคุกพาตารางเข้าบ้าน ให้เธอระวังด้วยนะจ๊ะ น้องเธอ อืม เธอเป็นคนที่ จิตใจ แห้งแล้ง ถ้าได้ ถ้า ถ้า ถ้าเป็นผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะ เธอทำ แต่ถ้าทำเพื่อคนอื่นโดยที่ ต้อง ต้องควักนะ เธอไม่ทำนะจ๊ะ อ่า เพราะเธอเป็นคนที่ขี้เหนียวนะ เป็นคนขี้เหนียว เป็นคนที่ไม่ค่อย เสียสละให้ใคร ขี้เหนียวมากๆนะคะ อ่า บริวารเนี่ย ถามว่าบริวารน่ะเขารักเถิกไหม เขารักนะ แต่เถิกมักจะทำลายความรักของเขา ทำให้คนดีๆจากเถิกไปตั้งหลายคน เออ ที่อยู่ก็สู้คนก่อนไม่ได้หรอก บริวารเถิกอะนะ อืม บริวารของน้องเถิกนะ ที่ ที่ผ่านมานะดีมากๆเลย แต่คนเหล่านั้นจากเถิกไปแล้ว ส่วนที่อยู่ทุกวันนี้ก็ยักแย่ยักยัน อืม ไม่เท่าไหร่ เธอก็หนักใจกับบริวารพอสมควร อ่า ชี้ให้ไปซ้ายบริวารไปขวา พูดง่ายว่าบริวารไม่ฟังเธอ เพราะบริวารมีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ฟังแต่ไม่ไป <laughs> เออ ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ ก็อยู่กวนอยู่ตรงนั้นแหละ ทำให้เธอไม่สบายใจเรื่องบริวารด้วย ตอนนี้นะคะ ก็จะยุติดูดวงเธอแค่นี้นะ เพราะว่าไพ่ทุกใบที่เปิดมาเนี่ย มันเปิดหมดแล้ว ว่าเธอเกี่ยวข้องกับคดียังไงยังไง มันขึ้นมาในไพ่แล้ว อนาคต อ๋อ ยังไงก็เดินทางแน่นอน ถ้าเธอไม่ไป แถไป แถกำลังจะเดินทาง อ่า สามีของเธอเนี่ย คือไอ้น้องแถนี่ กำลังจะเดินทาง วันสองวันนี้แหละ อืม ยังไงก็เดินทางแน่นอน แฟนของเธอกันนะ เออ แต่ส่วนเธอจะไปด้วยหรือไม่ ไม่รู้ แต่มันขึ้นในช่องคู่ครอง กำลังจะมีการเดินทาง โอเคนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของเรา ของฉัน ของพี่ ของคุณแม่ และ เอฟ ซี ข้างไข่นะคะ วันนี้กูพูดดีแล้วนะ อืม ดูซิมึงจะเล่นอะไรกูอีก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครจะดูดวงนะคะ ถ้าอยากให้ดูดวงให้ก็เอาชื่อนามสกุลไว้ที่ข้อความก็ได้นะคะ ชื่อนามสกุลข้อความแล้วพร้อมคำถามนะคะ อ่า แล้วก็ค่าครู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอน ถ้าจะนัดดูดวง เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้ แล้วก็นัดดูดวง เอ่อ แอดไลน์กันมานะคะ จะได้ได้เห็นดูตัวต่อตัวโต้กันไปโต้กันมา หรือ ถ้าไม่มีตังค์บอกเออขอดูฟรีได้ไหม ได้นะ แต่ต้องไม่มีจริงๆ เอาชื่อนามสกุลใส่ไว้ พร้อมกับหนึ่งคำถาม เอ่อดูฟรี อ่า ก็คือให้ถามจริงๆให้ถามหนึ่งคำถาม แต่ก็ต้องดูให้ครบนั่นแหละ ถึงดูไม่เสียตังค์ก็ต้องดูให้เต็มที่นะไม่ใช่ว่าเออไม่ได้เสียตังค์ดูให้ครึ่งคำถามไม่ใช่นะ ดูให้ครบนะจ๊ะอ่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่กูพูดดีแล้วนะ เออ